ปอเพชรไข่แก้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
หัวหินครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็ยอดพนมยอดมงคลฟ้าลั่นเยอะครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ 21ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
106ครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
59 ครึ่งครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
บูดุดันครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับลูกขวัญเคยเจอกันไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้างตอนนั้น
ชนะมาได้
อ๋อชนะเข้ามาที่ไหนครับ
ไทยรัฐครับ
นานยังอันนี้
นานครับ
ปีที่แล้วหรือว่า
ปีที่แล้ว
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
125
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
ไป125
ก็อ๋อน้ำหนักก็ไม่มีปัญหานะน้ำหนักเดิมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ แก้เกมบนเวทีไปเรื่อย
ค่อยๆไปตามสไตล์นะ
ครับ
แล้ว เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อะไรนะ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
พิษณุโลก
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ให้กำลังใจเพชรหัวหินด้วยครับขอบคุณครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ย้ำได้ไหม
ย้ำได้ครับ
ได้โอเคครับแต่ว่าน้องชายครับ